ไม่ต้องช่วยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์ใบบัว อรุณสวัสดิ์ใบบัวค่ะไม่ต้องช่วยพ่อจ๋า อ่าคิดว่าตัวเองออกมาได้บอกอ่า อ่าดูค่ะ เดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อวานนั้นอีก ออกมาแล้วรอดออกมาแล้ว อยากออกมาแรง พอพ่อจ๋า มาทางนี้มาทางนี้ มามานี่มานี่มานี่ นู่นนู่นไปเล่นนู่นไป ตัวป่วน ตัวป่วนประจำบ้านนะคะแม่แม่ มาแล้ว <coughs> พ่อดึงปอกขา ใบเตยออกด้วยเด้อ ให้เขาเดินสบายสบายออกมา อ่าไม่ต้องช่วยพ่อเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มารอแม่ข้างนอกแล้วอ่ะบอกมา รอแม่ข้างนอกรอแม่ข้างนอกแล้ว มาพี่มาพี่ เก่งกันกระปอก มานี้ เอาเอาปอกขาอีหลานั่นออกน้ำ เออ แทะเราไปไหนว่ามีแนวกิน อย่าไปทั่วทีบเด้อ หลงทางได้นั่น ถอยมาถอย ถอยมาถอยถอย อ่ะแม่จะเอาให้อันนึง เอานี่ ถอยถอยแม่ <coughs> พอเดินทางสั่นไง ไปยังว่าขา มา วิ่งต่ำอย่างเดียว กำลังหาว ดูความดื้อ วิ่งอย่างเดียว มาพี่แล้วมามามา เด็กน้อยจะเล่นลมนะคะวันนี้อากาศลมพัดผ่าน ใบบัว ดีดแล้วลูกสาวน้อยนี่ สวัสดีค่ะสำรวจอะไรอีก อืม โอ้โหดูค่ะหาชี้ฟ้าแล้ว หาวหาว โดดอีดง ไปไหน ตามพ่อจ๋าแล้ว พ่อจ๋า ไปเอายาก่อนไปเอายาก่อน เอายาเอายาไปช่วยแม่เอายาไปช่วยแม่ก่อนไป
ไปกวน
ไปเอายาพ่อไปเอายาให้แม่หนู
ไปแม่แม่ก็เลยไปแม่
แม่เรียกแล้วแล้ว หอบยาไปเดี๋ยวเขาก็ตามไปหรอก
กวนสิ
กวนพ่อ
เฮ้ย
ตีดักหน่อยคนก็น่ามาดื้อใช่ป่ะ ลูกหลานนี่ เอาไปซอยพ่อไปเอาเอาหญ้าไปให้แม่เด้อไป น้ำน้ำเขาไป สวัสดีจ้าก่อนจ้าพ่อก่อน จ้าสวยก่อนเร็วๆลืมไป ลืมไปสวัสดีจ้า
จ้าก่อน
จ้า
จ้า จ้าสวยจ้า
จ้า เพิ่นหาวเพิ่นหาว
โอ้ไม่นำไปเลย
ยำหยาแม่ว่าได้กินดอกข้าตะเลนอยู่หัน เอาไปให้แม่จ๋าเร็วเอา จ้าสวยๆสวัสดีจ้าจ้าสวยๆจ้าเอออ่ะไหนทำไงอ่ะสวัสดีแม่แม่ก่อน
จ้าดี
อ่ะสวัสดีแม่แม่ก่อน สวัสดีแม่แม่
ไปมาไปมาไปมา
สวัสดีจ้า
ไป ไปมา
จ้าสวยไปละ <laughs> เออเออเด็กหน่อยเหรียญล่มค่ะแม่แม่เฮ้ย เฮ้ยไหน จ้าจ้า
จ้าก็ใจดีจ้าสวย
จ้าสวยจ้าสวยเออ
จ้าเออ
คุณหมอตรวจฟันหน่อยคุณหมอตรวจฟันหน่อย
สูงบนสูงเลยบนสูง
<laughs>
บนสูงเลยบนสูงสูงมา เนี่ยสูงสูงบนสูงบนมาเนี่ย จ้า
จ้าเออเก่งอีหละเก่ง เล่นล่ม เล่นล่มบัดนี้ โอ้ดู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 ขาเขาดู
ถอยมาถอยมาเนี่ย
อ่ะ ดูทำ <laughs> ทำอะไรอย่างนั้นลูก โอ้ยฝุ่นไงงอง ดูสายหน้าสายตา พอได้ออกมาเล่นข้างนอกกับจังสี่แล้วเนี่ย ทะเลาะกันแต่กับพ่อนี่ล่ะ
บนสวย
กินกล้วยบ่
บนสูงบนสูงมา สูงบนน่ะ
ย่างเล่นแต่จะของมันนะ เล่นดินมาลูกล่ะ
จ้าขาด้วยขาด้วยขาเออ
อ่า
เออเอาขาดิสูงบนสูงบนสูงบน สูงสูงจ้าขาด้วยขาแน่ตัวสูง สูงสูง
ต้องมีกล้วยน้ำตัวเธอ
บนสูงสูงขาด้วยเอ
จ้า
อเอา
จ้าเอากล้วยมากินมาเนี่ยเอากล้วยมากิน
อย่าไหมไหม ไหมไหมเอาไหมเอาไหม สูงบนสูง สูงสูงบนสูงสูงสูง นี่ ขานี่ สูงสูงบนสูงขาด้วยขาด้วย สูงบนสูงเนี่ยสูงบนสูง สูงสูงขาด้วยขาขาด้วยขาขา
คนนักเรียนขี้โกง อ่านักเรียนขี้โกง
แหมสูงบนนะ ขาขาจ้าเออเออ
โดนพ่อแกง โดนพ่อแกงมาลูกละ
เอ๊ะไหม
ออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายไป
สูงบนสูงบนแหม ไม่เอาดิเอาสูงบนเร็ว สูงบนสูงสูงขาด้วยขาขายกขายก เอาเอาขายกเลย
ใส่หนาใส่หนา
บนเร็ว บนสูงบน
อะไรดังๆ
สูงสูงขาด้วยขาขาขาเนี่ยขาเนี่ย ขาด้วยขาขา
บ่มีกล้วยเนาะอีหลาก็บ่เฮ็ดแล้ว
สูง นี่สูงเนี่ย
กล้วยบ่ถือมานำ
สูงบนสูงเออขาขาจ้าเออนี่เออ ดีดีดีเอาดีสูงบนขาด้วยขา ขาดิขาเนี่ย สูงบนสูง สูงมาสูงมาสูงขาขาเออเนี่ยเออเหลือยกกี่เลย เอาถอย
เอากล้วยมานำหวะพอเอากล้วยมากิน
เอาถอยเอาถอยเอาไหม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 เลยบนสูงบนไปเนี่ย
น้องใบบัวโดนหลอก
เดี๋ยวมาเนี่ย
อีหลาบ่ได้กินกล้วยเนาะอีหลาหวัดดีแล้ว เนาะลูก พี่พ่อขี้โกง
บนลงบนสูงบน
จ้าสวย
ขาขาขา ขาด้วย ขาด้วย
จ้า
ขาขา เนี่ยขาเออ สูงบนเร็วสูงบนสูง สูงเนี่ยสูงเนี่ยเนี่ยถอย
นักเรียนบ่ฮู้หนังสือดอกค่ะนักเรียนก็ได้
สูงเร็วสูง
บ่ตั้งใจ
ถอย
บ่ตั้งใจแล้วบ่ได้กินของกล้วยเนาะลูกเนาะ เห็นบ่ เนาะอืมคนเก่งแม่
มาลูกมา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 
อืมคนเก่งแม่มันเป็นสาวแล้วคนเก่งน่ะ
มามา
ฮะ
บัว
กินกล้วยหมดหลายหน่วยแล้วแต่สาวมาพี่
มานี่มา
ไหน ไปใส่ลูก ไปใช้วะหลานจะไปใช้วะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักเด้อแม่แม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใบเตยแฟมิลี่ด้วยเด้อนะคะ ยังสำรวจยังเนาะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆนะจ้าสวัสดีทุกท่านจ้า